สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง NPA หรือสินทรัพย์รอการขาย ที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือต้องรวยล้นฟ้าถึงจะทำได้ แต่จริง ๆ แล้วแค่มีเงินเย็น ๆ สัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของราคาทรัพย์ ก็สามารถเปิดประตูสู่โอกาสที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปได้แล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ตลาด NPA มีทรัพย์ให้เลือกมากมาย ทั้งบ้าน ที่ดิน คอนโด เกิดจากหลายปัจจัย ทั้งเศรษฐกิจที่ผันผวน หรือการบริหารจัดการหนี้ที่ไม่ดีทำให้มีทรัพย์หลุดเข้ามาในตลาดมากขึ้น แต่ก่อนจะกระโดดเข้าไป เราต้องเข้าใจหลักการพื้นฐานกันก่อนครับ NPA คือทรัพย์ที่ธนาคารยึดมาจากการผิดนัดชำระหนี้ ดังนั้นราคาขายมักจะต่ำกว่าราคาตลาด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกทรัพย์จะคุ้มค่าเสมอไปครับ วิธีการและเทคนิคสำคัญคือ การหาข้อมูลและวิเคราะห์ให้ละเอียด ต้องดูทำเล สภาพทรัพย์สิน ค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ เช่น ค่าธรรมเนียม ค่าปรับปรุง และที่สำคัญต้องเปรียบเทียบราคาตลาดให้ถี่ถ้วน อย่าใจร้อนรีบตัดสินใจ ข้อดีของการลงทุนใน NPA คือ โอกาสในการได้ทรัพย์สินราคาถูกกว่าตลาด และอาจสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาว แต่ข้อเสียก็มีเช่นกันครับ ต้องระวังเรื่องสภาพทรัพย์สินที่อาจต้องปรับปรุงเยอะ ต้องเตรียมเงินสำรองเผื่อค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน และอาจต้องใช้เวลาในการขายต่อ สำหรับแผนการดำเนินการ เริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูล NPA จากแหล่งต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของธนาคาร บริษัทบริหารสินทรัพย์ หรือนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ เมื่อเจอทรัพย์ที่สนใจ ให้ลงพื้นที่สำรวจ ทำเล สภาพทรัพย์สิน พูดคุยกับคนในพื้นที่ และอย่าลืมตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ให้ละเอียดรอบคอบ ก่อนตัดสินใจยื่นข้อเสนอซื้อ ที่สำคัญที่สุดคือการบริหารความเสี่ยง อย่าทุ่มเงินทั้งหมดที่มี เลือกทรัพย์ที่อยู่ในงบประมาณที่รับได้ และเผื่อเงินสำรองเผื่อค่าใช้จ่ายอื่น ๆ เสมอ อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ